วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Free Fire เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาสอนทำบั๊กนะครับ เผื่อบางคนยังทำไม่ได้นะในโซนฟรีสไตล์ มันก็ไม่เชิงบั๊กหรอก มันก็ แบบ อืม แบบยังไงก็ไม่รู้ครับ มันก็น่าจะบั๊กนั่นแหละ เผื่อบางคนทำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาบอก มีสองแบบนะครับ สองแบบ สองแบบนะครับ เปิด เปิดปุ่มไอ้นี่นะครับ เปิดปุ่ม มองเห็นอิสระนะครับ เปิดครับ แล้วนี่ครับ ก็เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบ แบบแรกให้ดูก่อน แบบแรก แบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นป่ะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไงครับ อย่างเท่ครับ อย่างกวน อย่างกวนครับอ่ะแบบที่สองครับ ผมพาไปทำแบบที่สอง พาไปทำแบบที่สองก็แบบนี้นะ อย่างนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดวิ่งครับ ลืมกดวิ่ง คนนี้เขาจะมาทำด้วยนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่แบบที่สองนะครับ มันจะแบบแบบว่านี่ แบบนี้นะ โอเคครับ นี่นะ ให้ทำแบบนี้นะครับ อืม ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ หวังว่านะ เดี๋ยว ตรงนี้น่าจะได้หรือไม่ได้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วกดแล้วก็กดแล้วก็วิ่งนะครับ ตรงนี้ทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมทำแบบที่หนึ่งให้ดูอีกทีนะครับ แบบนะครับ เดี๋ยวผมทำแบบที่หนึ่งให้ดูอีกที แบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าแบบอยากให้มันไปข้างหน้าก็ เนี่ยครับ ก็รอนะครับ รอ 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 แล้วมันก็จะไปข้างหน้าเองครับ เนี่ยแบบที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง มีบอลลูนให้ แบบที่สองก็ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 แบบที่สองมันติด ทำทางไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะทำนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แบบที่สองมันก็จะง่ายกว่าแบบที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เราต้องกดไอ้ลูก มุมมองอิสระ อ้าว มุมมองอิสระหาย แล้วเปิดอยู่ มันไปไหนแล้ว มุมมองอิสระหาย เอ้ยหลบ เดี๋ยว เอาเอา อะไร เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรผมอ่านไม่ทัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่กี่นาทีนะ นี่ครับแบบที่สอง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ